เรื่องโชติกะเศรษฐีตอนที่สอง น้องชายถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ในเวลาที่เขาถือลำอ้อยไปจากไร่เดินมา เป็นเวลาพอดีที่พระปัจเจกพุทธเจ้าที่อยู่ที่เขาขันธมาศ ท่านออกจากสมาบัติแล้ว จึงมารำพึงว่า วันนี้เราจะได้สงเคราะห์อนุเคราะห์จากใครหนอแล เมื่อพิจารณาไป ก็ทราบด้วยอำนาจทิพจักขุญาณ เห็นชายคนน้องนี้เขาเข้าไปในข่าย คือญาณของตน และก็ทราบว่า เขาเป็นผู้สามารถที่จะทำการสงเคราะห์ได้ เพราะทราบว่าเขามีศรัทธา ท่านจึงถือบาตรและจีวร แล้วก็เหาะไปด้วยฤทธิ์ เมื่อถึงที่ใกล้เขา จึงได้เดินมายืนอยู่ข้างหน้าเขา เมื่อเขาเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เขาก็มีจิตเลื่อมใส จึงได้ลาดผ้าห่ม ปูผ้าลงบนพื้น ในที่สูงกว่าตน แล้วนิมนต์ให้พระปัจเจกพุทธเจ้านั่ง และกล่าวคำว่า ขอพระคุณเจ้า นั่งที่นี้เถิดขอรับ แล้วจึงได้กล่าวว่า ขอท่านจงน้อมบาตรมาเถิดขอรับ แล้วเขาจึงได้แก้ปลายอ้อยที่ผูกไว้ วางไว้บนบาตร น้ำอ้อยก็ไหลลงไปเต็มบาตร เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าดื่มรสอ้อยนั้นแล้ว เขาจึงคิดในใจว่า ดีจริง พระผู้เป็นเจ้าของเรานี้ ดื่มรสน้ำอ้อยของเราแล้ว ถ้าพี่ชายจักให้นำมูลค่ามา เราก็จักเอา หมายความว่า จะเอาของพี่ชายให้อีก ถ้าพี่ชายจะเรียกราคาก็จะให้ หรือถ้าพี่ชายจะไม่เอาราคา ไม่เอาเงิน ถ้าเขาจะขอส่วนบุญของเรา เราก็จะให้ส่วนบุญ แล้วจึงกล่าวว่า นิมนต์พระคุณเจ้าน้อมบาตรเข้ามาเถิดขอรับ แล้วก็ถวายลำอ้อยอีกลำหนึ่ง เป็นลำที่สอง แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า เข้าใจให้ดีนะ น้ำอ้อยไม่ต้องบีบ ไม่ต้องคั้น มันเป็นน้ำไหลออกมาจากลำเฉยๆ ลำแรกเป็นของเขา ลำที่สองเขาคิดว่าจะเป็นของพี่ชาย เพราะทำไร่ร่วมกัน เขาจึงน้อมไปถวายพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านกล่าวต่อไปว่า เขาไม่ได้มีความคิดที่จะลวงแม้แต่ประมาณเท่านี้ว่า วงเล็บเป็นคนซื่อสัตย์ พี่ชายของเรา จักนำอ้อยลำอื่นๆจากไร่อ้อยมาเคี้ยวกิน ส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นผู้ใคร่แบ่งรสอ้อยนั้น กับด้วยพระปัจเจกพุทธะเหล่าอื่น หมายความว่า เมื่อเขาถวายแล้วท่านฉันไปลำหนึ่งเต็มบาตรก็อิ่ม ต้องการจะนำอ้อยที่เขาถวายตอนหลังนี้ ไปถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์อื่นๆเพราะพระปัจเจกพุทธเจ้านี้อุบัติทีละหลายองค์ด้วยกัน เพราะความที่ตน ดื่มรสอ้อยลำแรกนั้น ท่านกล่าวว่า จึงได้รับไว้เท่านั้นแล้วก็นิ่งอยู่ เขาทราบอาการของท่านแล้ว จึงได้ไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ หมายความว่า อ้อยลำที่สองที่เขาใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้ารับแล้วไม่ดื่ม นั่งเฉย เธอได้ทราบแล้ว จึงได้ไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์คือกราบ ตั้งความปรารถนาว่า ท่านขอรับ รสอันเลิศนี้ใด ที่กระผมถวายแล้ว ด้วยผลแห่งรสอันเลิศนี้ กระผมพึงเสวยสมบัติในเทวโลกและมนุษยโลก ในที่สุด พึงบรรลุธรรมที่ท่านบรรลุแล้วนั้นเถิด จำไว้ให้ดีนะครับ เวลาที่เขาถวายของเสร็จ เขาได้ตั้งมโนปณิธานปรารถนาว่า ด้วยผลแห่งรสอันเลิศนี้ กระผมพึงเสวยสมบัติในเทวโลกและมนุษยโลก หมายถึงว่า ถ้ายังไม่ถึงพระนิพพาน ในที่สุด พึงบรรลุธรรมที่ท่านบรรลุแล้วนั้นเถิด สำหรับพระปัจเจกพุทธเจ้าก็กล่าวว่า ขอความปรารถนาที่ท่านตั้งใจไว้แล้ว จงสำเร็จอย่างนั้น ทำอนุโมทนาแก่เขา ด้วยคาถาสองคาถาว่า อิตัง ปัตถิตัง ตุยหัง เป็นต้น แล้วก็อธิษฐานด้วยอาการที่เขาจะพึงเห็นได้ ด้วยอำนาจฤทธิ์ของท่าน ท่านก็เหาะไปสู่ภูเขาคันธมาศ โดยทางอากาศ แล้วถวายรดน้ำอ้อย แก่พระปัจเจกพุทธเจ้าอีกห้าร้อยรูป เขาเห็นปาฏิหาริย์นั้นแล้วไปสู่สำนักของพี่ชาย ตอน อธิษฐานต่างกัน สำหรับพี่ชายถามว่า เจ้าไปไหนมา เขาจึงได้บอกว่า ฉันไปตรวจดูไร่อ้อย พี่ชายจึงกล่าวว่า มีประโยชน์อะไรด้วยคนอย่างเจ้าไปไร่อ้อย เมื่อไปไร่อ้อยกลับมา ก็ควรจะถืออ้อยมาสักลำหรือสองลำ แต่เจ้ากลับมามือเปล่า เขาจึงบอกกับพี่ชายว่า ถูกแล้วพี่ ที่ถูกควรจะถือลำอ้อยมา ฉันก็เอามาเหมือนกัน ถือมาสองลำ แต่ฉันเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง จึงถวายรดน้ำอ้อยของฉันแก่ท่าน เมื่อถวายแล้ว ท่านฉันหมดบาท จึงได้เอาลำอ้อยของพี่ไปถวายด้วย ก็คิดว่า ถ้าพี่ต้องการเป็นราคาก็จะให้ หากว่าพี่ต้องการเป็นส่วนบุญก็จะให้บุญ พี่จะรับเป็นราคาค่าลำอ้อยลำนั้น หรือว่าจะรับเอาส่วนบุญ สำหรับพี่ชายก็ถามว่า ก็พระปัจเจกพุทธเจ้าทำอะไร น้องชายก็บอกว่า ท่านดื่มรสจากลำอ้อยของฉันแล้ว ถือเอารสจากลำอ้อยของพี่ เหาะไปในอากาศ ไปสู่เขาคันธมาศ แล้วก็ได้ถวายกับพระปัจเจกพุทธเจ้าห้าร้อยรูป พี่ชายนั้น เมื่อเขากำลังกล่าวอยู่นั่นแหละ เป็นผู้มีสรีระอันปีติถูกต้องแล้ว หาระหว่างมิได้ คือมีความปลื้มใจ อิ่มใจ จนกระทั่งท่วมทับหัวใจ หาที่ว่างไม่ได้ ได้ทำความปรารถนาว่า การบรรลุธรรมที่พระปัจเจกพุทธเจ้านั้นบรรลุแล้ว นั่นแหละเป็นของดีสำหรับเรา น้องชายปรารถนาสมบัติสามอย่าง แต่ว่าพี่ชายปรารถนาอรหันต์ ด้วยประการดังนี้ นี่จัดว่าเป็นบุพกรรมตอนต้นของท่านโชติกะเศรษฐี หรือท่านโชติกะเถระ เป็นอันว่าการอธิษฐานของสองคนนี้ต่างกัน คือน้องชายบอกว่า ขอผลนี้จงสำเร็จแก่ข้าพเจ้า คือเกิดเป็นเทวดา เป็นมนุษย์ ต่อไปก็เป็นพระอรหันต์ สำหรับพี่ชายมีความปรารถนาอย่างเดียว คือความเป็นอรหันต์ ท่านกล่าวต่อไปว่า คนทั้งสองดำรงอยู่ตลอดอายุแล้ว เคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้ว ไปเกิดในเทวโลก ยังพุทธันดรหนึ่งให้สิ้นไป คำว่าพุทธันดรหนึ่ง หมายความว่า ชั่วระยะพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง จนกว่าพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งจะอุบัติขึ้น เรียกว่าหนึ่งพุทธันดร คำว่าพุทธันดรนี้ หาเวลาแน่นอนไม่ได้ ท่านเปรียบไว้ว่า สิ้นเวลาแผ่นดินหนาขึ้นประมาณหนึ่งโยชน์ ชื่อว่าหนึ่งพุทธันดร